ผมเจอแบบนี้ถึงกับเออแดกไปไม่เป็นเลยนะครับ สาเหตุก็มาจากนะครับวัยรุ่นฟอร์มช่างคนนี้นะครับ ใส่แว่นดำยืนเก็บทรง เดินไปเดินมารอบๆรถตู้ของผมนะครับ อยู่เกือบครึ่งชั่วโมงนะครับ เห็นแบบนี้รู้สึกไม่ค่อยสบายใจนะครับ เลยต้องขออนุญาตมายืนคุยปรับความเข้าใจกันสักหน่อยนะครับ สุดท้ายก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะครับ
เอากระเป๋ามาไว้ด้านหน้าหน่อยมีมีไม่มีอะไรใช่ไหม ในกระเป๋า ไม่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 ได้พกอะไรมาเนาะ เพราะฉะนั้นเราจะได้คุยกับเขาแบบตรงไปตรงมาเราพูดกันตรงไปตรงมาเลยครับเราสไตล์เด็กช่างอยู่แล้วอะผมประประจานเลยนะอะ
รู้หรือไม่ก็จ้องจะเล่นคุณอยู่ครับผม
ขอขอบคุณ SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ บอกเลยว่าที่นี่นะครับ รถมือสองนะครับ เพียบมากมายมากกว่า สี่พัน คันต่อเดือนเลยนะครับ ซื้อไปใช้ก็ได้ ซื้อไปขายก็ดีครับ และถ้าสนใจนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ description นะครับ อย่าลืมนะครับ SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้
ไม่ใช่ตรงรถเรา เชี่ย พี่ดูทรงเขาด้วย แกล้งเข้าไปถาม
บางคนบอกเขาเคยยืนดูรถมีสิทธิ์อะไรไปถ่ายเขานะครับ ก็คือเหตุการณ์นี้นะฮะจะเล่าให้ฟังก่อนที่จะล้วงกล้องขึ้นมาถ่ายนะฮะก็เขายืนด้อมๆมองๆประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ ตอนแรกอยู่ที่กระบะคันสีขาวเห็นปะเขาเดินมาเรื่อยเขามาใกล้เรื่อยๆใกล้เรื่อยๆจนถึงรถตู้นะฮะก็เลยคิดว่าเออเราต้องถ่ายป้องกันไว้ก่อนนะครับเผื่อเกิดอะไรไม่ดีขึ้น
มาหาใครครับพี่
ลูกศิษย์เลยพี่
อ๋อ พอดีเจ้าของรถไม่อยู่ เห็นมามองอะไรผมก็ตกใจ ชอบรถรุ่นเก่าเลย
ใช่พี่ ที่สดาอันนี้เคยเห็นคุ้นๆนะพี่
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ที่
อ๋อ ใช่ ใช่ คุณคุ้นแหละคุณ จำจำได้ว่าของใคร
ของ ทู ที MotoBike อะ
อ๋อ อ๋อ ดูอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่พี่
อ๋อ ตกใจหมดเลยครับก็พี่แต่งตัวซะโหผมก็ตกใจหมดเลย ใครก็ไม่รู้เดี๋ยวเนี่ยแหละ เดี๋ยวเจ้าของช่องเขาจะมาแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะเขาไปเช็ครถอยู่พี่ ได้ครับได้ครับแป๊บนึงครับ ตกใจหมดเลย
โอ้ยบรรยากาศโคตรดี
ส่วนผมก็มาขี่ ที แซด เอ็ม นะครับ ดูชิลๆบรรยากาศทะเลบางแสนแล้วก็สะพานใหม่เพื่อที่จะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะตั้งแต่ทำรถคันนี้มาซื้อรถมา เจ็ดแปด เดือนนะครับ อยู่กับผมผมไม่เคยพาเขาเที่ยวเลยนะครับ ผมก็เลยคิดว่าเอออยากจะลองขับ ที แซด เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ เที่ยวดูอยากจะ feeling เป็นยังไงก็เลยคิดว่าเอาวะแบกขึ้นรถตู้มาดีกว่า แล้วก็มาขี่เล่นขี่ชิลๆตอนแรกก็จะขี่ตรงสะพานใหม่ แล้วก็ไปยันบางแสน แล้วก็ให้ทองดีขับรถตู้ตามอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะสุดท้ายก็อย่างเหตุการณ์ที่ทุกคนได้เห็นตอนแรกนั่นแหละครับ
ว่า
ดูมา คิว ซี หรือเปล่ามายืนตรงรถเรา
ไหนนะ
บอกว่าคุณคุณรถเรา
เออแล้วไงต่อ
แต่ว่าแกแต่งตัวทำตัวลับๆล่อๆการแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ย
ส่งช่างปะ
โอ้โห
มองไกลๆดิแม่งแล้วใส่แว่นดำด้วยนะ
มือปืนละไอ้อยากรับมือปืนละ ลองเข้าไปคุยกันเขาบอกเขาคุณรถเราอ่ะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
จริงเหรอ
ดูตามขอบกางเกงแล้วเขาหนีบอะไรหรือเปล่าหนีจะต้องหนีทัน
แอบถ่ายมาแล้วเหรอ
แอบแอบถ่ายไว้ตอนแรกผมคิดว่า
เออ
เออใครจะมาขโมยรถอะไรอย่างนี้เปล่าเพราะว่ารถในรถอะอะไรมันเยอะ
เออเออ เออเออเออ
ก็กลัวจะเป็นอย่างนั้นผมก็เลยถ่าย
ไม่ ตอนเนี้ยตอนนี้คือเองอ่ะเขาเรียกว่าอะไรวะแล้วได้คุยกับเขายัง
คุยคุยไปแล้วอ่ะอ๋อเพื่อนทำอะไรครับอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แกมาละแกมาละพี่คุยพี่คุยกันนะแกมาละ
อ๋อ ฮะ มาทำไมวะ กันตั้งหลักก่อน
ผมว่าไม่ใช่
ไปไปไปคอยดูพี่ด้วยเออ อ้าวสวัสดีครับพี่
ครับพี่
ไม่อันนี้ อันนี้ พี่เป็นเจ้าของที่หรือเปล่า ที่เนี่ย
ใช่
เอาไม่ใช่
อ๋อไอเราก็นึกว่าเรามาจอดที่ของใคร
เอาเหรออ๋อแล้วแล้วตอนแรกตอนแรกเขามาดูรถเหรอหรือว่าไง
มาดูหลังรถเลยแหละมายืนอยู่หลังรถเลยเหรอ
อ๋อดูหลังรถเหรอครับ เป็นไงบ้างอะแล้วแล้วเจอรถคันไหนถูกใจเหรอหรือว่าไง
คันนี้พี่
คันนี้เหรอ เอาจริงเหรอ ถูกใจยังไงฮะ
พี่ อยากได้มากเลย
อ๋อเหมือนมีมีความทรงจำกับรุ่นนี้เหรอครับหรือว่าไง
ใช่
อ๋อมีความทรงจำกับรุ่นนี้ด้วย เออ เดี๋ยวก็มาดูมายืนดูได้ฮะดูด้านหน้าก็ได้ดูด้านหน้าอ่าผมเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนมุมให้อ่ะ อ่าอันนี้ลองดูได้เลยนะครับ ไม่ตอนแรกตอนแรกตอนแรกถ้า ถ้าถ้าที่ที่ผมพอดีผมทำเกี่ยวกับช่อง YouTube อะครับ อันนี้อันนี้รู้จักผมหรือเปล่าหรือว่าไง
ไม่เขาทักรถไอ้นี่อยู่ทัก
ฮะ
รู้จักผมทักรู้จัก
อ๋อรู้จักเหรอ อ๋อรู้จักฮิสนา ก็ว่ายืนดูตอนแรกนึกว่าเป็นเจ้าของที่ ก็นึงเดี๋ยวผมอ่ะอึ๊บอึ๊บตั้งขาตั้งก่อนโอเค อืม อ่ะ เขายืนดูแบบ อืมยืนดูแบบยังไงอะเขาเรียกว่า
ขายพี่
เฮ้ย
ฮะ
เขาถามว่าขายไหม
เอ้า เคยเคยขายเอาใช้คำนี้แล้วกันเคยขายแต่ว่า ก็ยกเลิกการขายไปตั้งนานแล้วฮะสนใจหรือว่าอะไรฮะผมถามจริง ถ้าถามอย่างนี้เขาต้องเขาต้องสนสนใจอยู่แล้วดิ
ไม่ ถ้าพี่เอาจริงๆอ่ะเดี๋ยวผมขอถ่ายคลิปด้วยได้ไหม
ยินดีครับ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอากล้องใหญ่
เฮ้ย เขาให้เราถ่ายคลิปเหรอเดี๋ยวกล้องใหญ่มาไป เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอไปนึงเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้คุยกัน นั้นถ้ามาถามนี้แสดงว่ามีราคาในใจใช่ไหม มีไหม
สภาพอย่างนี้พี่
เออ
สัก
ยังไงดี
หมื่นเจ็ดหมื่นแปดได้ป่ะพี่
ฮะ หมื่นเจ็ดหมื่นแปด
ไม่เข้าใจเลยพวกท่านเป็นยังไง
เขาต่อเขาต่อราคาเลยว่ะยังไม่ทันได้คุยเลยเขาต่อราคาแล้ว
ไม่เขาเอาจริงๆหรือเปล่าถ้าถ้าถ้าเอาจริงๆอ่ะก็ก็ต้องคุยราคากัน
ไอ้ ที แซด เอ็ม ตัวนี้เขาต่อหมื่นเจ็ดเลยนะหมื่นแปดอ่ะ
หมื่นเจ็ดหมื่นแปด
เออ อะไรครับเนี่ย
ช่วยหน่อยนะคะ สนับสนุนหน่อยนะคะ เกิดอะไรขึ้นครับ บอกกับกล้องหน่อย
อ่ามาขี่ขี่รถสะพานใหม่อากาศดีๆลมเย็นๆสบายๆเวลาหกโมง เจอ มาในคราบ เอฟ ซี คำว่ามาในคราบคือ มาอารมณ์เหมือนมาอยากซื้อรถอะแต่มาในคราบ เอฟ ซี ใช้ความเป็น เอฟ ซี เข้ามาหาได้คุยกันได้ คุยกันได้ อ่ะผมติดไมค์ให้เลย อันนี้เข้ามาแนว ตอนแรกนึกว่าแบบเป็นผู้ดูแลของสถานที่ตรงนี้นะ
ใช่
ทรงเขาแบบ โอ้ใช้ได้ทรงเขาใช้ได้ แล้วนี้ยังไงฮะถูกใจคันนี้
พี่ชอบมากนะฮะ
เขาชอบมากเลยเหรอ เขาบอกเขาชอบมาก สาวกยามาฮ่าเหรอฮะหรือว่าไง
ใช่ครับ
แค่ชอบเล่นรถเก่าหรือเปล่าพี่ก็ดู
เออดูการแต่งตัวเขาดูแบบ โอสคูลดูวินเทจนะ
ใช่ใช่
เห็นไหมทุกอย่างต้องแบบตรงยุคการแต่งตัวดูดิเห็นไหมเข็มขัด ทุกอย่างดูดิ อันนี้สถาบันไหนครับเนี่ยมาจากไหนครับเนี่ย อ่ะอันนี้เราไม่พูดถึงสถาบันแล้วกันเดี๋ยวจะพาดพิงเราแค่บอกว่าเอาง่ายๆเขา เหมือนเด็กช่างเลยเหมือนยุคในยุคนั้นเลยอ่ะโคตรเท่อ่ะ ถ้าได้ขับคันนี้คิดว่าไงเข้าป่ะ
เข้า
น่าจะเข้านะ
สองสี่เก้าเก้า
อุ้ยสองสี่
เอ้ยอันนี้เก้าศูนย์
ก็ได้อยู่เก้าเก้าเก้าแหละ
เออ ได้เก้าเก้าเลยนะ
เออเก้าเก้าเหมือนกันน่ะ แต่หล่อนะครับคันนี้ก็โอเคแล้วฮะ โดยรวมถือว่าเป็นสีที่ถูกใจไหมครับ
โอ้พี่สวยครับ
เดี๋ยวมาถ่ายฝั่งนี้ดูมาให้ดูฝั่งท่อดูอะไรนี่มีโลโก้ด้วยอ่ะ อันนี้อูด้อมน้อยนะฮะ มีโลโก้อูด้อมน้อย ก็เขาก็ทำให้อะไรฮะทำให้เล็กๆน้อยๆจูนนั่นนี่ ส่วนในเรื่องของ ตัวรถก็เป็น ที แซด เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบทั่วไปนะครับอันนี้พี่เขาน่าจะศึกษาอยู่แล้ว ข้อเสียประจำรุ่นของรุ่นนี้คืออาการรอรอบที่น่าเบื่อมากแต่เวลาเปิดมันก็มา อันนี้คือ คือคนที่เขาแบบนั่นแหละที่ รุ่นรุ่นยุคนั้นที่เขาเล่ากันกลางไฟแดงเขาจะบอกว่า รุ่นนี้จะบวยที่สุดเวลาออกไฟแดง จะไม่ทันพวกแบบ อาร์ เอ็กซ์ แซด เขา วี อาร์ หรืออะไรประมาณนี้จะไม่ทัน เพราะฉะนั้นก็นั่นแหละเป็นอาการประจำรุ่น ส่วนในเรื่องของราคาที่ต่อมา เมื่อกี้เขาเปิดมาโอ้โคตรแรงเลย
เปิดเท่าไหร่
หมื่นเจ็ดหมื่นแปด เกินไป เนาะเกินไปไหมหรือว่าไง หรือว่าได้อยู่หรือว่าเราต้องเกรงใจเขาหรือว่าไง
เขาจะเอาจริงๆใช่ไหมอะตอนนี้คือยังงงอยู่เลยอะ
ไม่รู้ ไม่รู้เขาจะเอาจริงหรือเปล่า
มาเทสรถจู่ๆพี่
ไม่ตอนแรกเราเราคุยกันว่าอยากจะขี่สองจังหวะมาเที่ยวบางแสนอะไรเงี้ย พอขี่ไปขี่มาวกกลับมาก็เออมาเจอ มาเจอพี่เขา ผ่านไหมครับสภาพนี้พอได้ไหมเอาตรงพอได้ไหมฮะ
ได้ครับ
ติได้พี่
เจ้าเลย
จุดไหนไม่ไม่ไม่พอใจติได้ครับ
เออ ไม่ไม่ต้องไม่ต้องติไม่ต้องติตัวรถก็ได้ติติประมาณแบบว่า อยากจะต่ออะไรเงี้ยแต่เมื่อกี้ก็ หมื่นเจ็ดหมื่นแปดมันมันต่ำไปไหมหรือว่าไง หรือว่าไหวแค่นี้หรือ หรือให้ได้อีกให้ผมได้อีกป่ะเอาดีเลย
ก็ เอาสัก
ไม่ไม่ต้องบอกเป็นตัวเลขก็ได้ผมแค่ถามประมาณว่าให้ผมได้อีกไหมอ่ะ
ก็ พอได้ครับพี่
พอได้เหรอ
ได้ได้ครับ
น่าลุ้นน่าลุ้น
แสดงว่าใจรัก
น่าลุ้นเดี๋ยวก่อนนะฮะเดี๋ยว ใน เอากระเป๋ามาไว้ด้านหน้าหน่อยมีมีไม่มีอะไรใช่ไหม
อ่าฮะ
ในกระเป๋า ไม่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 ได้พกอะไรมาเนาะ เพราะฉะนั้นเราจะได้คุยกับเขาแบบตรงไปตรงมา
อ่าลงมาลงมา
อาจจะอาจจะกล้าพูดมากขึ้นตอนแรกตอนที่เจอ รู้สึกไม่ค่อยกล้า แต่ตอนนี้ก็โอเคในเมื่อเขาบอกไม่มีอะไรไม่ได้พกอะไรมาก็คุยได้คุยต่อ โอ้ทรง ทรงเขาได้เนาะ ทรงเขาได้มากเลยอะ ถ้าสมมุติว่า ผมให้ผมเพิ่มอีกหน่อยนี่มันก็พอไปกันได้ เนาะ
ได้
พี่อยากจะดูอะไรเพิ่มเติมไหมล่ะอยากจะลองคอมไหมหรือว่าไง
งั้นขอลองคอมเลยพี่
อ่ะลองลองดูเลยการจะซื้อรถนะฮะธรรมชาติต้องให้เขาคอมต้องให้เขาลองสตาร์ท อ่ะเรามองกล้องดิพี่ได้ไหมอ่าได้ไหม ได้เนาะขึ้นกล้องปะถามจริงขึ้นกล้องปะ
ขึ้นครับ
เอ้ย ทรงเซทรงสมเลย
เฮ้ย พี่ลองเดินออกอ่ะ
อ้าว บังเฟรมเหรอ เฮ้ยถ้าขึ้น
นี่แม่งตรงยุคเลยพี่
เออถ้าแบบ slow slow หน่อยนะแม่งได้ว่ะ ถ้ามีการ slow แล้วก็ใส่เพลงหลิวเตอร์หัวนะฮะ โอ้โหโคตรตึงอะอย่างตึงอะ
เฮ้ยอยากไปอยู่ในยุคเลยอะ
เฮ้ย เออ
จริง
เออลองลองเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยอ่ะแพนกล้องให้เขาเลย มีที่ไหนมาถามซื้อรถได้ได้ความหล่อกลับไปให้ตายสิ พูดตรงนะถ้าเขาถ้าถ้าปิดการขายกับคนนี้นะเดี๋ยวผมถ่ายรูปให้เขาสามใบเซตหนึ่งเลยแบบว่าเอาไปเป็นโปรไฟล์ให้เลย จริงเดี๋ยวถ่ายรูปให้เลยจริงเป็นหลักฐานถ้าเขาปิดนะ ได้ปะ
ได้ได้เดี๋ยวเลยอะ
โอ้โห อะไรมันจะหล่อขนาดนั้น
ขอฟัง ขอฟังเสียงหน่อยพี่
ได้ครับได้ สตาร์ทเท้านะฮะ ไม่ได้สตาร์ทมือนะฮะ แล้วถ้าเขาบิดแล้วมันพังคามือทำไงเดี๋ยวเขาซื้อนะ
ขาย
เออต้องขายล่ะ เอ๊ สาเหตุที่ อาจผมอาจจะบอกว่าอาจจะไม่อยากไม่อยากให้เบิ้ลมากเพราะว่าใช่ไหมผมกลัวกลัวมีดราม่าถ้าเราแฟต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 อะไรพวกนี้อารมณ์แบบประมาณแบบฉันอยากมาพักผ่อนอะไรเงี้ยใช่ไหมมาเจอไม่ได้ไม่ได้ ขาตั้งก็อย่างนี้ครับใช่ครับ มันจะลำบากนิดนึงฮะ โอ้ยเขาเป็นงานเว้ย เขาเป็นงานมาก ก็ลักษณะรูปทรง ซุ้มเสียงแล้วก็ไลฟ์สไตล์ถือว่าตรงกับเขานะ ถ้าได้รับไปผมก็รู้สึก รู้สึกดีอีกแบบหนึ่งถ้าพูดว่าคนเขามีแบบเขาเรียกว่าอะไรอะใจรัก ใจรักในสายนี้ผมก็โอเค เพราะว่าโดยส่วนตัวก็คันนี้ตอนแรกที่ ถ้าเขาไม่ถามซื้อก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ
ก็เราก็จะเก็บไว้ขับ
เออเก็บไว้ขับเก็บไว้ลงไทยแลนด์อาจจะมีการปรับจูนเครื่องยนต์ให้มันแบบตอบสนองได้ดีกว่าเดิมเพราะว่าเดิมๆมัน มันจะรอนิดนึง ก็คือ ผ่านไหมผ่านไหมเอาตรงเลยผ่านไหม
โอ้ยเจ๋วเลยพี่
เฮ้ยจริงอะ
เจ๋วเลย
ดูเอกสารนี่
เอกสารเอกสารมีเดี๋ยวดูดูได้เดี๋ยวดูได้เดี๋ยวถ้าพูดว่า เป็นการปิดดีลในเรื่องของตกลงเรื่องราคาเสร็จปุ๊บ ก็จะอันนั้น โอเคไหมฮะ
ได้ครับ
สี่หมื่นไป
โอ้พี่
ยังไงพูดพูดเราพูดกันตรงไปตรงมาเลยครับเราสไตล์เด็กช่างอยู่แล้วอะ เฮ้ยมีแสงมาเว้ย อ่ะเออฉายแสง
สี่หมื่นนะพี่
ใช่ผมเปิดที่สี่หมื่นเลย ถ้าไม่ไหวไม่ต้องเรียกพวกนะคุยกันดีๆไม่ต้องเรียกพวกไม่ต้องโทรตามผมรู้ว่าพี่เจ้าถิ่นอยู่แล้วพี่เจ้าถิ่นที่นี่แน่นอน
สี่หมื่นเนาะผมขอสัก สามห้าพี่
เฮ้ย ทำไมเขาต่อน้อยวะตอนแรกผมคิดผมคิดเขาจะต่อสักสองกว่า สามห้านี่คือ บาทหรือ อะไรฮะ เงินบาทหรือเงินดอลลาร์หรืออะไรฮะเอาดีๆฮะสามหมื่นห้าเนี่ย
สามหมื่นห้าเนี่ยครับ
โอ้โห ทำไมเข้าใจขนาดนี้ มากกว่าที่ผมตั้งราคาไว้นะเนี่ย เขาต่อซะแบบ ต่อในเรียกเรียกของว่าต่อแบบว่าต่อแบบรักษาน้ำใจมากแสดงว่าเคยดูคลิปช่องผมใช่ไหม
ดูบ่อยครับ
อ๋อเขาชอบ ก็คือถ้ามาซื้อรถอ่ะก็ได้ story กลับไปด้วยนะเขามาทำอะไรอ่ะ
แขนก็ขาดข้างนึงก็จะเอาใช้
มันโคตรเท่อ่ะ
ข้างนี้ผิดทะลึ่ง
แล้วก็เร่งเร่งทางซ้าย โคตรได้เลยอ่ะ โอ้โหหล่อเหลือเกิน ถ้ามีสาวซ้อนนี่ ได้อารมณ์นะ เนาะพี่เนาะ ถ้ามีสาวซ้อนนี่น่าจะได้นะ
โอ้ ได้
เอาสักคนไหมล่ะพี่เดี๋ยวผม
เยอะแยะเลยแถวเนี้ยเดี๋ยวผมหาเนี่ยดูดิเต็มเลยสาวๆ ก็คือจุดจุดเริ่มต้นที่คุยกับทองดีเมื่อกี้ก็คือมายืนมองรถใช่ไหม
ใช่รับรับ
มายืนมองรถที่รถตู้
ก็คือการการแต่งตัวคือมันค่อนข้างลับลับล่อๆอ่ะ ผมก็เลยถ่ายคลิปไว้เผื่อเออเขาหยิบคงหยิบของอะไรไปในรถอะไรอย่างเงี้ย
ก็ที่ถ่ายตอนแรกก็ไม่ได้มีเจตนาไม่ดีนะพี่อันนี้ไม่ไม่ได้ไม่ถือสาใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ แค่ว่าป้องป้องกันตัวเราเฉยๆเผื่อ
ใช่ เผื่อมีอะไรเผื่อมีอะไร
เราโดนอะไรใช่
ก็เลยคิดว่าเออในเมื่อเรามาคุยกันแล้ว มีดีลที่ดีขนาดนี้มันก็ต้องปล่อยแล้วว่ะ จำเป็นแล้วอ่ะ
ไว้
นี่คือตอนแรกตอนแรกคิดคิดไว้ว่าจะต่อสองกว่า เปิดสามห้าโอเคครับนี่ผมเอาเนี่ยอันนี้พูดจริงนะเนี่ย
แต่เอาจริงนะพี่
อย่าเปลี่ยนใจนะ
จริงพี่จริง
มั่นใจใช่ไหมครับสามหมื่นห้า เขาให้ผมเองนะ แล้วเดี๋ยวปิดถ้าพูดว่าปิดการขายปั๊บเนี่ยผมก็จะเอาเอกสารให้พอเอกสารให้เสร็จปั๊บเดี๋ยวพี่ขับกลับได้เลย โอเคไหม ส่วนการจ่ายเงินก็เป็นเงินโอนดีกว่าช่องทางสมัยนี้อิเล็กทรอนิกส์ง่ายๆโอนเอา โอเคนะ
โอเคพี่
เดี๋ยวไปเอาเอกสารก่อนอ่ะยืนคุยกันเลยยืนคุยกันอ่ะยืนคุยกัน อ่ะอยากถามอะไรถามเขาอ่ะ
ลองดูรอบๆกันพี่เผื่อพอใจราคาไหนก็ลองต่ออีกได้
โอ้ แค่นี้ก็สุดยอดนะพี่
โอ้สุดยอดแล้ว แรงก็ปกติขับสองจังหวะนะพี่
พ่อครับครับ
ยังไงนะ หลักฐานฮะเอกสาร ทุกอย่างทุกอย่างต้องครบนะครับ
ภาษีหกห้า
การซื้อขายผมมองว่า ไม่ว่าเราจะเป็นคนซื้อหรือคนขายกรุณาตรวจสอบ เอกสารรถที่ท่านจะซื้อให้ดี เพราะว่าอาจจะนั่นแหละฮะ มีความผิดพลาดขึ้นมามันจะชิปหมด ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวพี่ก็ลองตรวจเอกสาร ก่อนก่อนก่อนจะขับรถกลับนะฮะเดี๋ยวโอนเงินให้ผมก่อนแล้วก็ตรวจเอกสารว่าชุดโอนนั่นนี่บัตรประชาชนของเจ้าของเก่าเนี่ยหมดอายุหรือยัง ถ้าบัตรประชาชนหมดอายุโอนไม่ได้ต้องมีอายุแบบว่านั่นแหละ ต้องใช้ได้อยู่ อันนี้ก็เอาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับนี่เอาไว้ตรงนี้ เอาเดี๋ยวปิวเดี๋ยวปิวเดี๋ยวปิวไว้ตรงนี้ก็ได้เหน็บไว้ พอใจไหมครับ
หัวใจพี่
มาหมายถึงว่าพอใจผมใช่ไหมไม่ไม่ไม่ได้ถือสาใช่ไหม
ไม่ไม่
อ๋อโอเค
เนี่ยแหละเขาจะเริ่มถือแล้วตอนนี้
อ้าวเหรอ
เขาจะเริ่มถือ
แกไม่ได้พกอะไรมาใช่ไหมมันดูตุงๆอ่ะขอจับหน่อยผมขอเช็คหน่อย โอเคโอเค ไม่ใช่แบบนะเราก็กลัวไปก่อนนะเกิดไปกวนกวนประสาทต่อมประสาทเขาอะ
ไม่ช่วงนี้ทรงนี้กำลังดังไง พันอะไรอย่างเงี้ย
เออว่า
เก่าอะไรอย่างเงี้ย
มันหลักๆคือขุนพันธ์ไม่เท่าไหร่แต่อย่าพกปืนแล้วกัน
อย่าพกปืนแล้วกัน
อย่าเป็นเสือนะอย่าเป็นเสือไม่ได้ไม่ได้ พูดแต่ทรงแว่นเขาดูดีอ่ะการแต่งอะเนาะ มีสีทองใช่ป่ะนาฬิกาเลททองแบบดูดีอ่ะหล่อหล่อหล่อ แต่เมื่อกี้ตอนที่เขานั่งรถเนี่ยดูดีนะ ดูเข้ากับรถมาก ผมมองว่าถ้าแต่งตัวอย่างเงี้ยโอ้ไป ขับไปไหนคนมองแน่นอนแต่ก็นั่นแหละฮะก็อย่าซิ่งมากอันนี้ด้วยความปรารถนาดี คันนี้เปิดทีเวลามัน ประมาณนี้อันนี้คือลักษณะ ของตัวรถซึ่ง ถ้าถ้าจ่ายเสร็จแล้วก็เอาไปลองได้เต็มที่ฮะเอาขี่กลับบ้านก็ได้อยู่แถวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับแถวๆนี้พี่
อยู่แถวนี้เนาะ แสดงว่าแกอยู่ใกล้ๆแถวนี้แหละ เพราะว่าเพราะตอนแรกตอนแรกที่เรามาจอดแล้วก็จะไปขี่รถกันนี่ก็ยังไม่เห็นใช่ไหม
ยัง
แกน่าจะเดินมาแหละ
เขาเดินมาตอนตอนที่พี่อ่ะสตาร์ทรถออกไปแล้วน่าจะได้เพราะได้ยินเสียงรถด้วยอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อ๋อ เออเออใช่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 
แล้วก็คุ้นรถในรถตู้
เอออีแก่ฮิสนา
ใช่คือแกไม่ได้มองไกลแกเดินเข้าไปมองอย่างนี้เลย
จริงเหรอ
เออผมเลยตกใจอ่ะ
ไม่ได้อย่างนี้นะเป็นพี่ๆก็ไม่ไม่กล้าไปมองกันวะ <laughs> แต่ไม่เป็นไร
ใช่
คนเราถ้าในเมื่อในเมื่อเขารู้จักเราเป็นอาจจะเป็นแฟนคลับเลยนะเออก็ดีใจดีใจ
อ่า ไม่แสดงว่าเขาสนสนใจคันนี้อยู่แล้วเขาก็เลยกะอยากเข้าหาให้เราไปทักอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เออ ดีใจที่ได้เจอดีใจที่ได้เจอครับดีใจที่ได้เจอ ก็ไม่น่าเชื่อว่ามาชลบุรีเนาะจะได้
จะได้ลูกค้าครับ
ได้มิตรภาพได้อะไรด้วย โอ้ถ้าแต่ถ้าผมขับ รถประจำตัวผมทีชนาวิกเตอร์มาแล้วพี่มาถามซื้อผมไม่ขายให้นะ จริงแต่ว่าเป็นรถที่เราเคยคิดจะขายก็เลยเออปล่อยก็ปล่อย อ่ะครับเชิญเดี๋ยวก็โอนเงินให้ผมอันนี้ผมจะให้ตรวจเช็คเอกสารเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวโอนเงินให้ผมเสร็จปั๊บก็ เชิญขับกลับได้ส่วนในเรื่องของน้ำมันก็ อันนี้น่าจะก๊อกสองแล้วแหละ เดี๋ยวก็แนะนำให้เติม เติมสักร้อยหนึ่งก็ได้เซิร์ฟเซิร์ฟไปก่อนประหยัด ประมาณนี้ฮะ แล้วก็แนะนำให้ผสมถังด้วย สิบซีซีต่อหนึ่งลิตรสมมุติว่าเติมสิบลิตรก็เติมหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยซีซี หนึ่งร้อยซีซีก็ถ้าใครนึกไม่ออกนะฮะขวด เอ็ม หนึ่งร้อยห้า เอ็ม ร้อย เอ็ม ร้อย ถ้า เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ จะเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบแต่ถ้า เอ็ม ร้อย ก็คือร้อยใช้ขวด เอ็ม ร้อย เอา เติมไปสิบลิตรผสมเขย่าให้เรียบร้อยให้มันสบายใจ หนาหน่อยไม่เป็นไรแต่ถ้าอย่าหนามากถ้าหนามากมันจะบอดนะฮะประมาณนี้ รู้เรื่องฝาก เอฟ ซี นั่นแหละ ให้กำลังใจ ตัวกับผมด้วยแล้วอันนี้ก็เป็น เอฟ ซี อีกหนึ่งท่านก็ดีใจที่ได้เจอถ้าใครเจอผมที่ไหนข้างนอกเข้ามาทักได้แต่ว่ามาทักแบบ นั่นแหละอย่ารับล่อๆตกใจมาทักได้คุยได้มาขอถ่ายรูปได้เดี๋ยวถ่ายรูปเดี๋ยวถ่ายรูปกันไหม
ได้พี่ได้
เออเดี๋ยวถ่ายรูปกันดีกว่า
ถือว่าปิดการขายดิวจับมือจับมือ
ใช่ใช่ ถ่ายรูปกันขายจัดไปเอ้ยดีใจที่ได้เจอสุดยอดสุดยอด เดี๋ยวก็ยินดี กับเจ้าของใหม่ด้วยนะเดี๋ยวถ่ายรูปให้เขาก่อนไป ก็ตามที่สัญญานะครับถ่ายรูปให้เขานะฮะปิดการขายแล้วก็ถ่ายให้อีกสองใบนะครับรวมเป็นสามใบพอดีนะฮะในการซื้อรถในครั้งนี้นะครับ คุยกันในเรื่องของการใช้รถเบื้องต้น ซึ่งก็ ใช่ไหมเหมือนเซลล์เลยว่ะ
เหมือนเซลล์ขายรถ
เมื่อกี้ที่เองนั่งฟังแล้วนะเหมือนเซลล์ขายรถป่ะ
เซลล์ขายรถเลยครับ
แนะนำอย่างนั้นอย่างนี้ผสมนั่นผสมนี่ถ้าเปลี่ยนท่อต้องเปลี่ยนอะไรนะ
เปลี่ยนอะไรนะ
ถ้าเปลี่ยนท่อสูตรต้องทำไงนะ
เปลี่ยนท่อสูตร
เออ ก็เป็นต้องทำคาบูไหม
ต้อง ต้องทำคาบูไหมจูนใหม่
ต้องจูนไหม เออเห็นปะ
จูนใหม่ใช่ต้องจูนน้ำมันใหม่
บางคนด่าบางคนด่าช่างนะว่าท่อกากๆใช่ไหมเปลี่ยนแล้วรถไม่วิ่งเลยซึ่งมันก็ไม่ได้นะ
อืมมันมันมันต้องตรงสเปคด้วยแหละมันต้องตรงสเปคปรับอากาศปรับอันนู้นให้มันเข้า
ถูก เออต้องเข้ากับคอของเขา
ใช่ต้องเข้าของคอ
การโฟลว์เพราะว่าไอดีเข้าไอเสียออกมันไม่ตรงอยู่แล้ว
ใช่
มันต้องทำให้มันตรงนะครับ ตามนี้อ่าเดี๋ยวส่งเขาเดี๋ยวเชิญสตาร์ทแล้วก็ bye bye โบกมือลา ใจหายว่ะเนี่ยเวลา
หายใจเอ้ย
เฮ้ยเล่นอะไรเวลาจะขายรถไม่เป็นอย่างนี้ทุกครั้งเลย ตั้งแต่ขายไอตัว แอล แปด ไปใช่ไหมขายตัวพันอ่ะ แล้วก็ขายคันนั้นขายคันนี้ ยอมรับว่าใจหายเพราะว่าหนึ่งเลยคือมันอยู่กับเรามาคันนี้อยู่ประมาณหกหกเจ็ดเดือนนะ ตอนแรกอาจจะไม่ขายแต่เขามาถามซื้อ อาจจะหงุดหงิดนะฮะรอรอบผมแนะนำจูนใหม่เปลี่ยนท่อ แต่ถ้าได้เปิดปั๊บมันน่ากลัวนะเนี่ยลอยนะหน้ายกนะ ระวังด้วยครับมือใหม่ <laughs> มือใหม่หัดขับ ใจหายวะ ไม่เป็นไร ไปเถอะไปดี ไปดีๆอยู่ดีๆกับคนดีๆ นะฮะนะดูทรงเขาดิ เปิดก๊อกเปิดก๊อกครับเปิดก๊อกขึ้นบนครับ ก๊อกสองครับถูกต้องครับ
แล้วถ้าก๊อกแก๊กอะ
สมกับ ฮะ
แล้วถ้าก๊อกแก๊กอะ
ก๊อกแก๊กเหรอ เดี๋ยวน่าจะโดนปืนครับอย่าเลยอย่าอย่าไปกวน เอาถ้าสตาร์ทไม่ติดนี่หายนะ
เฮ้ย
ครับพี่
ครับ
โอ้ยเขากลับจริงนะเขาเอาไปจริงนะ
ไป รถคุณภาพจริง
ไม่ได้เตรียมนะเว้ย นี่ไปจริงๆนะ
ๆนะ
ไอ้อ๋อถ้าแต่ไม่ดังนี่โดนเขาโดนเขาเนี่ยโดนเขาเนี่ย
เออ
ไป ไปเลยไปเลยไปเลยผมไปส่งอ่ะเลย
ส่งยันวินาทีสุดท้าย
นี่เขาไปจริงๆนะ โอเค ใจหาย โอ้ถ้าร้องไห้นี่ร้องไปแล้วเนี่ยถ้าเป็นผู้หญิงเซนซิทีฟอะ
อุ้ยกระสันด้วยกระสันด้วย ไปส่วนเราก็กลับบ้าน
ใจหายวะ ใจหายใจหายไม่เป็นไร โชคดีโชคดีมีชัย แม่งจะมาขับรถเล่นแล้วมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็ก็อึ้งเหมือนกันแล้วก็รู้สึกแบบว่า ช่างมันเถอะ ปล่อยให้คนที่เขาแบบใจรักเพราะว่าคันนี้ส่วนใหญ่จอด ใจหายอ่ะ ไปใจหายมากเอากินข้าวเถอะ